สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูกันว่า ไพ่ทาโร่ของเรานะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวสิงห์บ้างในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวสิงห์บ้าง เรื่องเด่นๆที่ไพ่อยากบอก มีอะไรบ้างคะ ได้ไพ่ห้าดาบนะ หกไม้เท้าค่ะ แล้วก็สามเหรียญ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ตัวคุณเองนะราศีสิงห์นะคะ Strength ค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ขอประกบด้วย อ่า จับมานะคะ คู่กันเลยได้หกเหรียญนะคะ แล้วก็ Princess of Swords ไพ่ อ่า The Empress The Empress มากับสามดาบ ไพ่ The Fool ไพ่สามถ้วย แล้วก็ Queen Cup นะคะ Queen Cup มากับ Hangman ใต้สำรับของเราของชาวสิงห์นะคะ ก็จะได้ไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ อืม คือเราก็ต้องอ่านกันไปตามหน้าไพ่เลยนะ เป็นเดือนที่คุณจะต้อง ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับปัญหา เกี่ยวกับอุปสรรค หลายๆเรื่องนะ หลายๆเรื่องเลย ในไพ่ห้าดาบเนี่ย เป็นไพ่ที่ คุณแกร่งนะ เพื่อนๆชาวสิงห์ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆ อ่า ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยก็ออกมาเหมือนกันนะคะ Strength ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณฟังนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ เชื่อว่าคุณรับมันได้ อะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ คือความแกร่งเนี่ย แกร่งทั้งกาย แกร่งทั้งใจ จริงๆ เนาะ แม้เจอปลายดาบ ดาบที่ล่วงลงมานะคะ หมายถึงปัญหาและอุปสรรคเนี่ย ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆเนี่ย ต้องมองว่าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน Victory คือความสำเร็จหรือว่าชัยชนะนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ใครที่รับราชการเนี่ยคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับข่าวดี หรือใครที่สมัครงานไว้ คุณก็จะได้รับนะคะการติดต่อมานะคะในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการทำงาน ใครทำธุรกิจก็เป็นช่วงเวลาที่มันพุ่งอะธุรกิจพุ่ง ยอดขายพุ่ง ประสบความสำเร็จมากๆในเชิงธุรกิจการงาน งานดีค่ะสามเหรียญ ใครที่ค้าขายนะ ใครที่ค้าขายเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้า พ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านงานขายเกี่ยวกับ เรียกว่า ขายบ้าน ขายที่ ขายรถ เป็นเซลล์ เป็นตัวกลาง อ่ะ ในเรื่องของการแบ่งเปอร์เซ็นต์ คอมมิชชั่น บอกได้เลยว่า งานของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆในเดือนนี้ อาจจะได้รับเงินก้อนโตจากการพูดการเจรจาวาทศิลป์อ่า เดือนนี้นะคะ ใครที่หาเงินจากคำพูดคำเจรจา คือไม่ใช่งานออฟฟิศนะคือเป็นงานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ โน้มน้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เดือนนี้ เรียกว่าเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันเนาะ ในหน้าที่การงาน ส่วน ในเรื่องของเจ็ดดาบเนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะต้อง อาจจะเกิดขึ้น แต่บอกได้เลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณแกร่ง คุณแกร่งพอที่จะรับสถานการณ์นี้ได้ มองว่าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอ่อ มีคนเข้ามานะคะ อาจจะมีคนเข้า แต่อันนี้ต้องขอ วงเล็บไปนิดนึงได้ไหมคะ ถ้าใครคู่ไหนที่รักกันดีอยู่ ไม่ได้มีระแคะระคายหรือว่าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้เนี่ย แปลว่าในเรื่องของความรักนี้อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณ เรากำลังพูดถึงเรื่องเด่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับใครบางคนหรือตอนนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ในคู่ของคุณนะคะ ในคู่ของคุณนะ อ่า อาจจะเป็นตัวคุณเองหรือคู่ของคุณก็ได้ที่ กำลังมีอะไร กำลังมีอะไรเข้ามาแล้ว ทำให้คุณกำลัง เอ็นเอียงอยู่ อ่ะ ถ้าเข้ามาฝั่งคุณได้ไหมได้นะ อาจจะมีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เข้ามาทำให้ความรักของเพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ย สั่นคลอนได้ อาจจะเข้ามาทางฝั่งคุณก็ได้ อ่า มันเป็นอะไรที่ลับๆ มันเป็นอะไรที่ เอ่อ เบื้องหลังความรักตรงนี้มันมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น มันมีอะไรที่แอบกระทำประมาณนี้ หรืออาจจะเข้ามาทางคู่ของคุณก็ได้ แต่ก็มองว่า แต่ก็มองว่าอย่างนี้นะคะ เรื่องราวตรงนี้ถ้ามันปรากฏขึ้นมาเนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็เชื่อว่าจะมีการพูดคุย จะมีการเจรจา จะมีการไกล่เกลี่ย เชื่อว่าระหว่างคุณและคู่ของคุณเนี่ย ถ้ายัง ถ้ายังรักกันอยู่เนี่ย จะมีการให้อภัย แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ จะมองได้เป็นสองกรณีนะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ถ้าสมมติว่า ในตัวของคุณเนี่ย อยู่ยังรักเขาอยู่ แล้วเขาอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามา แล้วคุณจับได้ว่า เออ คือเรื่องนี้มันเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย คุณและเขาจะมีการเจรจา จะมีการไกล่เกลี่ย แต่เชื่อว่าเพื่อนๆชาวสิงห์ก็ยังควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะ คือจะเกลี่ยกันได้ ไกล่กันได้ ไกล่เกลี่ยกันได้ แล้วก็อ่ะมีการเริ่มต้น มีการให้โอกาสกันใหม่ เพราะสามถ้วยเนี่ยหมายถึงความสำเร็จ หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงเออโอเคนะ พอมันตกลงกันเคลียร์ใจกันได้เนี่ย ก็สามารถที่จะไปต่อกันได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง ถ้าสมมติว่า อืม ระหว่างคุณและเขานะคะ ตกลงกันว่าเราไปต่อกันไม่ได้แล้วนะ ทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันต้องจบลงไป แต่ว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะตกลงกันด้วยความเข้าใจ เช่นสมมติว่า อ่า ในกรณีของเพื่อนๆชาวสิงห์เองก็ได้อะ กรณีว่าคุณมีใครคนนึงเข้ามาเนี่ย มาแบบ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าน่ะ อ่ะ คุณอาจจะเจออยู่กับความรักที่ toxic มาก่อน อ่ะ สมมตินะ คุณอาจจะเจออยู่กับความรักที่ toxic มาก่อน คุณอดทนนะ อ่ะ คุณอดทนกับความรักที่บางทีคู่ของคุณเนี่ย ก็มีลับลมคมในกับคุณอะไรกับคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาตั้งนานแล้ว จู่ๆก็มีใครบางคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้คุณได้เห็นคุณค่าในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณแบบรู้สึกถูกให้เกียรติ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่คุณอาจจะจบเรื่องราวเก่าๆ เคลียร์กันกับ คนรักของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณอดทนมานานเนี่ย เคลียร์กันได้ ตกลงกันได้ จบกันด้วยดี ต่างคนก็ต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณและเขาอาจจะกลายเป็นมิตรภาพที่ดีกันต่อกัน เป็นเพื่อน เป็นอะไรกัน แบบนี้มันก็จบดีนะ คือทุกอย่างเนี่ย อะไรที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะจบด้วยการไปต่อ ไม่ว่าจะจบด้วยการเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกัน มันก็เป็นอะไรที่จบลงได้ด้วยดี เอาเป็นว่าการเริ่มต้นของคุณนะ อ่า อ่า มองที่ตัวคุณเลยดีกว่า การเริ่มต้นของคุณ The Fool เนี่ย ไม่ว่ามันจะจบแบบไหน คุณจะมีการเริ่มต้นด้วยความสุข เพราะสามถ้วยออกมากับ The Fool นะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ย มันจะรู้สึกว่าได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะตกลงกันอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้รับพลังงานบวก คุณจะได้หลุดพ้นจากนี่แหละค่ะ จาก อ่า สิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อตรง สิ่งที่หลอกลวง สิ่งที่แอบทำอะไรกันลับหลังกันมานาน ราชินีเหรียญขึ้นมาออกมาบอกว่า อืม ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆชาวสิงห์เนี่ยอาจจะ คิดมากในเรื่องของการเงินการทอง อันนี้เรามาการเงินการทองแล้วนะ ความรักจบลงแล้วนะ ในเรื่องของการเงินการทองอาจจะคิด อาจจะมีความวิตกกังวลว่า เออ การเงินการทองเนี่ย มันจะ ลื่นไหล มันจะมีปัญหาอะไรติดขัดไหม ค่อนข้างจะคิดหนัก แต่ต้องมองว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย การงานการเงินของคุณเนี่ย มันก็ดี การงานการเงินคือดี เพราะฉะนั้นเจ็ดเหรียญก็ออกมาบอกว่าไม่ต้องกังวลมากนะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย การเงินของคุณจะฟื้น ทุกอย่างจะกลับมา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับ เออ ไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ลงทุนอะไรไปเนี่ย ก็มองว่ามันก็จะมีผลกำไรให้กับคุณนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่ามันก็อาจจะมีเรื่องบางทีเนี่ย ปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่บอกแล้วไงว่า ทำอะไรเพื่อนๆชาวสิงห์ไม่ได้เลย นะ คุณเก่งแล้วก็คุณก็แกร่งคุณก็เอาอยู่ด้วยนะคะอ่ะไปดูกันเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนโอ้ยไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวสิงห์อีก คุณได้ไพ่ แปดเหรียญค่ะ สามไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่ Prince of Stones นะคะ ไพ่หกเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ มากับสิบถ้วย โอ้ คือดีจังเลย อ่ะ คือดีนะ ไพ่ห้าใบนี้เหมือนบทสรุปให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์เลยนะคะว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยคือดีแปดเหรียญนะคะ มีเงินมีทองเข้ามา เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อยากให้ชาวสิงห์คิดซะว่ามันคือการเรียนรู้แล้วก็การเติบโตนะคะ การเติบโต เอ่อ ในชีวิตของคุณ ไพ่สามไม้เท้า คุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างกับปัญหา อืม ในชีวิตของคุณที่จะเกิดขึ้นได้ในเดือนสิงหาคมนะคะ คุณจะ <coughs> มันเหมือนกับว่าเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทอง ถ้าใครรู้สึกว่าติดขัด ใครรู้สึกว่า อืม มันจะไหวหรือไม่ไหวเนี่ย เอาเป็นว่าคุณมีทางออกในเรื่องของการเงินการทองก็แล้วกัน หกเหรียญแล้วก็หกเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าใครที่ ติดหนี้คุณอะ ใครที่ติดหนี้คุณในเดือนสิงหาคมเนี่ย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับหนี้สินกลับคืนมา หรือใครที่มีปัญหาทางการเงิน คือคุณอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินมาอะไรประมาณนี้ค่ะ การพูดการคุยการเจรจาเนี่ย มันก็ยังมีทางออกนะคะ มีทางออกนะกับการพูดคุยการเจรจา คือมันมีเงินเข้ามาแล้วก็ให้คุณเนี่ยอาจจะมีไปใช้หนี้ส่วนหนึ่ง หรือว่ามันไม่ทั้งหมดคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยคำพูดคำเจรจาเหมือนกันนะในเรื่องของการเงินเนี่ยยังไงคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ส่วนในเรื่องของสิบถ้วย แล้วก็ไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยอนาคตที่จะเกิดขึ้นต้องบอกเลยนะคะว่า อาจจะหลังจากเดือนสิงหาคมไปแล้วก็ได้ เพราะไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ยอ่ะก็เป็นไพ่แห่งอนาคตเนาะ แห่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็คือสิบถ้วย เพื่อนๆชาวสิงห์จะมีความสุข มีความชื่นมื่น ถ้าใครมีความรักครั้งใหม่ ก็มองว่าคุณได้เจอคู่ที่ใช่ของคุณ แต่ถ้าคุณมีการประนีประนอมกับความรักครั้งเก่านะคะ กับคนรักของคุณที่บางครั้งมันก็สามารถที่จะเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นได้ แล้วคุณยังไปกันด้วยดี ในวันข้างหน้า คุณก็จะคุณกับเขาก็จะรักกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกนะ เพราะไพ่สามถ้วยเนี่ยเป็นไพ่แห่งความรักความสามัคคี แล้วก็เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวสิงห์ เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องรับสถานการณ์แต่ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สถานการณ์ของอุปสรรคและปัญหาเนาะ ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นเดือนที่คุณจะเคลียร์น่ะ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ทั้งหมดเลย ไพ่อยากจะแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างคะ ตัวตนของคุณค่ะ เพื่อนๆชาวสิงห์ อ่ะ ไพ่ใบนี้ Twilight Magic อ่าเป็นไพ่แนะนำสำหรับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ในชีวิตนะคะของคุณนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะ เพราะบางทีเนี่ยคุณก็เจอปัญหาเจออุปสรรค แต่เราบอกแล้วใช่ไหมว่าทุกๆอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อขอให้คุณเนี่ย ได้รู้ว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ อย่าได้คิดเช่นนั้นเลย หลังจากนี้คุณจะมีความสุข ดังนั้นจงเดินต่อไปก้าวต่อไปนะคะ ด้วยความสุขค่ะ เพราะคุณจะมีแต่ความสุขในวันข้างหน้าของคุณก็เปรียบเสมือนไพ่ใบนี้เนาะ ในอนาคตที่คุณจะได้พบเจอก็ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเหมือนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวสิงห์ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆที่กดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ